สวัสดีจ้า คลิปนี้ Nada ก็ พาปั่นจักรยานมากลางทุ่งนะคะพี่น้อง นี่นะคะกลางทุ่งจ้า กลางทุ่งเป็ดเยอะมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ มีแต่ตัวอ้วนๆนะคะ เป็ดจ้า นี่นะคะ พากันกินหญ้านะคะ เป็ดจ้า ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้าม แม่น้ำนะคะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ข้ามคลองนะคะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ นี่หมู่บ้านริมแม่น้ำจ้า หมู่บ้านริมคลองนะคะ ไม่ใช่ คือว่ามันไม่ใหญ่นะคะ พี่น้อง เรียกคลองนะคะ เป็น เป็น เป็นคลองนะคะ หมู่บ้านริมคลองจ้ะพี่น้อง นี่นะจ้า มีเรือลำใหญ่มานะคะ พี่น้อง มีเรือลำใหญ่มาจ้า เดี๋ยวก็ สะพานตรงนี้ก็จะยกขึ้นนะคะ เพื่อให้เรือผ่านนะคะ พี่น้อง ให้เรือผ่านไปอีก เอ่อ ฝั่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ พี่น้องบรรยากาศนะคะ บ้านริมหมู่บ้านริมคลองจ้า Nada ก็ปั่นจักรยานมาจากพี่น้อง นี่จ้า ดอกไม้สวยนะคะ อันนี้เป็นบัวเหมือนบ้านเรานะจ๊ะ แต่ว่าดอกมันจะเป็นสีเหลืองนะคะ พี่น้อง ดอกสีเหลืองเล็กๆค่ะ ดอก ดอกไม่ใหญ่มากนะคะ ดอกเล็กๆค่ะ นู้นเรือมาแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะ น้ำใสๆนะคะ น้ำใสมากจ้ะ นี่นะคะพี่น้อง ดอกบัวงามๆนะคะ สีเหลือง แต่ว่ามันเป็นดอกเล็กๆค่ะ ดอก ดอกไม่ใหญ่นะ บ้านเรานี้จะดอกใหญ่นะคะ ดอกบัวนะคะ ทีนี้จะดอกเล็กมากจ้ะพี่น้อง เจ้าหน้าที่ก็จะมากั้นนะคะ กั้น กั้นเหมือนรถไฟนะคะพี่น้อง กั้นแบบว่าห้าม ห้ามข้ามนะคะ เพราะว่าเขาจะให้เรือข้ามไปก่อนในแบบนี้จ้ะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง เขาก็มากั้นนะคะ นี่นะคะ สะพานตรงนี้มันยกขึ้นได้นะคะ พี่น้องเพื่อจะให้เรือแล่นผ่านผ่านนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ลมก็แรงแรงนะคะ ลมแรงมากจ้ะวันนี้จ้ะ มาดามออกมาปั่นจักรยานก็ต้องใช้จักรยานแบบมีแบตเตอรี่นะคะพี่น้อง ถ้าไม่มีแบตเตอรี่เราไม่สามารถปั่นมาได้จ้ะ เพราะว่าลมมันแรงมากค่ะพี่น้อง โน่นนะคะสะพานยกแล้วนะคะพี่น้อง เพื่อจะให้เรือข้ามนะคะพี่น้อง โน่นนะคะ สลาดนะคะ ถนนก็เหมือนกันค่ะพี่น้อง ถนน ถนนข้ามแม่น้ำอะไรแบบนี้ก็จะยกขึ้นในลักษณะแบบนี้เหมือนกันค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์มันจะมีคลองน้ำเยอะมากค่ะพี่น้อง เขาก็เลยใช้วิธีแบบว่า เวลาเรืออะไรผ่านมาออกแบบ แบบว่ายกยกขึ้นได้นะคะ ยกสะพานขึ้นนะคะพี่น้อง แล้วก็ให้เรือแล่นผ่านนะคะ นั่นนะคะ เรือลำใหญ่มากค่ะพี่น้อง นั่นนะคะ เรือข้ามแม่น้ำจ้ะพี่น้อง นั่นนะคะ ข้ามแล้วนะคะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เขาออกแบบได้ดีมากนะคะพี่น้อง ไม่มีเสียงดังเลยค่ะ เวลาเขายกสะพานขึ้นนะคะ พี่น้องเงียบชิบเลยค่ะ เขาทำได้ได้ดีมากนะคะ พี่น้อง นี่นะจ๊ะ เรือก็ข้ามไปแล้วนะคะ นู่นเรือไปฝั่งนู้นแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ คลองน้ำนี้ไปไกลมากนะคะ พี่น้อง ไปได้หลายหลายจังหวัดหลายอำเภอเลยค่ะ จะยาวไปนู่นเลยค่ะ นี่พอเรือแล่นผ่านแล้วก็สะพานก็จะลดลงนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ นั่นนะคะ พี่น้อง ถ้าเราไม่สังเกตก็ไม่รู้นะคะว่าตรงนี้สะพานสามารถยกขึ้นได้นะคะ มีทุกที่นะคะ แบบนี้ค่ะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เพราะว่าประเทศเขามีคลองน้ำเยอะมากค่ะ นั่นนะคะพี่น้อง ลงแล้วค่ะ ลงไปลงไปลงไปนั่นนะคะพี่น้อง ไม่มีเสียงดังคึกคักคึกคักอะไรเลยนะคะพี่น้องเงียบเลยนะคะ ก็ทำได้ได้ดีมากค่ะพี่น้องนั่นนะคะ ลงแล้วค่ะ แล้วก็เขาจะเอาไม้กั้นออกนะคะพี่น้องแล้วก็สามารถเอ่อข้ามไปได้จ้ะ นี่นะคะ นี่นะคะพี่น้องก็เอาไม้ออกแล้วนะคะ เอาไม้กั้นออกแล้วจ้า เหมือนรถไฟเลยนะคะพี่น้องเหมือนรถไฟบ้านเราอะจ้ะ นี่นะคะ นู้นฝั่งนู้นก็เป็นรถยนต์นะคะพี่น้องนี่นะคะ คนก็เดินข้ามอะค่ะพี่น้องเดินข้ามบ้างอะไรบ้างเนี่ยจ้ะ รถยนต์คันเล็กๆก็ข้ามได้นะคะพี่น้องรถยนต์นะคะ วันนี้ไม่มีแสงแดดเลยนะคะพี่น้องที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ ลมแรงแล้วก็ครึ้มทั้งวันค่ะพี่น้องไม่มีแสงแดดจ้า เนี่ยรถยนต์คันเล็กๆข้ามไปได้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะคะพี่น้องเนี่ยเขาปลูกต้นไม้นะคะ หมู่บ้านริมคลองจ้ะพี่น้องบ้านริมคลองสวยมากจ้านี่นะจ๊ะ เขาจะปลูกดอกไม้ยาวไปนู่นเลยค่ะพี่น้อง ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ
สวัสดีจ้าพี่น้องนี่นะจ้าเป็นเรือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านคนค่ะพี่น้อง อันนี้ Nada ก็ยืนอยู่ บนกลางสะพานนะคะ พี่น้องบนกลางสะพานจ้านี่นะจ้าพี่น้องสวยมากจ้า นี่นะจ้าข้างหลัง Nada นะคะ วิวทิวทัศน์สวยมากค่ะพี่น้อง นี่นะจ้า อันนี้ก็จะเป็น บ้านคนนะคะเขาจะปลูกต้นไม้ไว้อะไรไว้อะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง สวยงามจ้า อันนี้จะจะเป็นสะพานข้ามไปอีก ฝั่งหนึ่งนะคะ พี่น้อง อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านคนจ้า นั่นนะจ้า นี่นะคะพี่น้อง ก็สวยงามนะคะพี่น้อง ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นี่นะคะ Nada ก็ปั่นจักรยานมานะคะ ปั่นจักรยานมากับ ป้าป้าจ้า นี่นะจ้า พามาชมบรรยากาศนะคะ หมู่บ้านริมคลองจ้าพี่น้อง หมู่บ้านริมคลองนะคะ หมู่บ้านริมคลองจ้า นี่นะจ้าพี่น้อง สวยงามจ้า หมู่บ้านริมคลองนะคะ นี่นะจ๊ะ สวยมากจ้ะพี่น้อง อากาศดีดี สวยงามอลามตา สวยนะป้าวิวสวยมากนะ นี่อันนี้ก็เป็นบัว เป็นบัวเหมือนที่ เหมือนที่เมืองไทยอ่ะ นั่นนะ บัวสวยงามจ้ะ นั่นนะจ๊ะพี่น้อง อามากจ้ะ อุ้ยปลาปลาปลานกอันนี้กินอันนี้ เออมันอ้ำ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  yellow เอออ้ำอ้ำ flower yellow อ่ะ
นกกินเอ่อดอกบัวนะคะพี่น้องกินดอกบัวจ้า เป็นนกเป็ดน้ำมาจ้ะพี่น้องเยอะมากค่ะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะนกเป็ดน้ำมาจ้ะ
อ้ำบัว
ดอกไม้สวยๆค่ะพี่น้องนู่นคนก็
มันกินบัวกินบัว
นั่งทำความสะอาดบ้านนะจ๊ะ
กิน yellow อ่ะ
นี่นะจ๊ะพี่น้อง เป็น คลองยาวไปเลยค่ะพี่น้องสวยมากๆจ้ะ ทุ่งหญ้าเขียวขจีเลยนะคะพี่น้อง ทุ่งหญ้าเขียวมากจ้า นี่นะคะพี่น้อง
จ้า ฝั่งนี้ก็คลองน้ำฝั่งนี้ก็คลองน้ำนะคะพี่น้อง อู้ดู flower บ้านนี้ค่ะ ดอกไม้บ้านนี้สวยมากจ้ะพี่น้อง นี่นะจ้า สีแดง นี่นะจ้า หลากหลายสีสันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
ปกติฝั่งนี้ก็จะมีเป็ดมากนะคะ แต่ปีนี้เป็ดไม่อยู่ฝั่งนี้เลยค่ะพี่น้อง เป็ดไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ปีนี้ค่ะ นู่นนะคะกังหันลมนะคะ กังหันลมจ้า ปกติเป็ดจะมาอยู่ตรงกังหันลมเยอะค่ะพี่น้อง แต่ปีนี้เป็ดไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเล็กๆค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เมื่อก่อนเป็ดเยอะมากค่ะตรงนี้ ปีนี้เป็ดไม่มาอยู่ตรงนี้นะคะพี่น้อง เป็ดก็ไปอยู่ตรงอื่นนะจ๊ะ นี่นะคะพี่น้อง วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆจ้า คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้จ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจจ้า ขอบคุณจ้า